ทีพร้อมรถแดงหนึ่งนาทีพร้อม
อันนี้แหละโอ้โห
ดูสภาพรถไอ้เหี้ย
ไอ้ออมเอาดิเอาเอาสักทีดิ
ให้มันอยู่ในวอ
สองแปดสองแปด
ขยะนะ
แปด
ไอ้แจ็คจูเหินขยะนะเซิร์ก
ผมไปสับเลยใช่ไหม
ไม่ถ้ามึงไม่ไหวอ่ะตำรวจไล่มึงคันเดียวไม่ใช่เหรอ
ตอนหนึ่งผมไปเลย
ไม่งั้นเอาวันมันเอามึงแน่
เติมน้ำมันก่อนนะรถแดงเติมน้ำมันแป๊บนึง
เออที่ใครวะ
เขารอฮออยู่ฮอต้องไปเหมือนไปไปพาวอะไรอย่าง
ใครก็คือลูกอม ไอ้เหี้ย เหี้ยเลือดกูก็ยิงไม่พออยู่ไอ้สัตว์ ไม่ไปนอนโรงพยาบาลเลย
แบบเดียว
เวอร์บึ้มบัมซัมเบ้
เอาเลยเฮีย ดูดิตามทันไหมนี่เฮียรถเรานี่
ไอ้เหี้ยเครื่องสองเจกูไอ้สัตว์เอ้ย
นี่กูขับใส่ทรายนะ
เนี่ยแหละอันแน่จะจะจะชนจะยิงน่ะนั่นอ่ะนั่น
โอ้โอชาย
มึงดูนี่มันเป็นแท็ก
เดี๋ยวชัวร์
ใจเราจะหลับไปเลยไอ้เหี้ย โคตรเงียบอะแถวผมอะ
ไหวหรือเปล่า
หลอกหลอก
กลางลำเลย
นี่
กลางลำเออเอา
สวยโอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ
กลางลำแล้วโอชาอู
วัยรุ่น safe zone ต้องมาซ่อมรถที่นี่ไอ้เหี้ย อาจัด เหี้ยจัดต้องมาซ่อมรถที่นี่ไอ้เหี้ยวัยรุ่น safe zone ไอ้สัตว์ โอ้ ไข่วะเนี่ยไอ้สัตว์ขี่รถไม่ดูเลยอ่ะ ชนกับแม่งกูจะตายเอาแล้วนะไอ้เหี้ย
โคตรเงียบไปเหี้ยเซิร์กอะ
ไม่เอาปืนไปไล่ยิงล้อมันนะฮะกระสุนมันใส่ได้เรื่อยๆ กระสุนใส่ได้เรื่อยๆฮะ ต้องใช้นี่เอา ยิงไม่ยิงตกรถครับเผื่อมันลงมาทับกันเองตาย เซิร์ฟเงียบจังวะ
หลับไปแล้วลูก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs>
อยู่ตู้แดงนะ
กูไล่ปวดพวกมันให้อยู่ น้ำมันแม่งหมดโคตรไวเลยรถผมอะ
ที่ตำรวจเห็นนะ
เหี้ยรถแม่งโคตรแดกน้ำมันอะ ตึงตึงตึง บอกทำไมเข็มขัดพวกเองไม่ชอบบอกอะดีแล้วไอสัตว์ ไอ้เหี้ย บอกมันดีเป้าวะ มึงควรบอกไอ้เหี้ยเรื่องเข็มขัดอะ ทีงี้มึงไม่อยากบอกไอ้เหี้ย
โดยโดยเซิร์ฟตัวไล่อยู่เดี๋ยวยิงแมลงอยู่แป๊บนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเซิร์ฟอยู่ไหน
อาวันให้หน่อย
เซิร์ฟอยู่ไหน
เพิ่งผ่านเพิ่งผ่านตู้ปลาไปที่
เซิร์ฟฟังไว้ที่ลงรถละมึงโชคดีแล้วกันรถที่จอดที่เดิม
ไปไหนแล้วสม
นี่ผมอยู่ไฮเวย์ตึกแดงครับ แมงปอตามอยู่
ต่อ
โอเค จำแรง
ไม่ตุนแต่เพื่อนมันเยอะมาก
เออ เพื่อนมันไม่รู้เว้ยมึงต้องไปไกลเลย เอารถไอ้แจ็คกันแล้วไปเล่นแม่งไกลๆแม่งเลยไอ้เหี้ย แปดนาทีอะได้อยู่
แต่ไปรอเชื่อผมด้วยนะพี่
อยู่ไหนเซิร์ก
พี่อยู่ตึกไอ้เนี่ย
อะไรนะครับลุง ลุง
อยู่ไหน
ผมอยู่ ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์ครับ ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์เหินใหญ่ครับ
เอาตามนั้น
ปะเนี่ย
เออเออ
เต๋
เออตู้แดงนะ
ฟ้าใช่ไหมพี่ฟ้าคือคนอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่อยู่
ไปเขื่อนขยะนะ
อ่าได้อยู่ขยะ
พวกมันอยู่แถวนี้กันเต็มเลยนะ
พ่ออยู่แถวผมแล้วไอ้เซิร์ฟอยู่แถวนี้ได้เลย
ไม่ใช่
หนีได้ไปขึ้นรถแจ็คเลยดีกว่าเซิร์ฟถ่วงเวลาได้อยู่ถ้ามันถ้ามันไม่ค่อยเจอคนไล่เยอะอะ
จังไหวใช่ไหมน้อง ไม่เห็นพี่เห็น
ไล่อยู่
มากเลย
มันไล่อยู่มันไล่อยู่มันไล่อยู่
อยู่นะพี่จะให้ผมกลับเลยเหรอ
ไม่ไม่ถ้ามึงไหวเอาเลยที่เลย
เล่นเลยเล่นเลย
แต่คนแต่ช้อยช้อยที่ดีสุดคือแจ็คตอนเนี้ย
โอ้คือแบบมันมันรอในช่องเลยอ่ะแจ็คอะตำรวจอ่ะ
เฮียจริงอันนี้เฮียจริงเฮียจริงเฮียจริง มาเปล่า
ช่องพี่อ่ะตรงพี่อ่ะไม่มีคน
เยอะมากอ่ะ
ผมเปลี่ยนซอยวะผมมาซอย
เปลี่ยนเดเปลี่ยนเดเปลี่ยนเด
อันนี้ไม่มี
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่โอยักษ์เก่าแล้ว
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแจ็คไปเปลี่ยนเลย
รถแดงโรเบิร์ตอยู่แล้วพี่โนไปอยู่หน้าสอนอไปได้ไหมพี่ซอยหน้าสอนอ
เดี๋ยวพี่ออกจากไอ้ตู้คอนเทนเนอร์แดง
โอเค
โยกไปคอนเทนเนอร์แดงแล้วไปโอยานะ
เออเออ
อยู่โอยะ แจ็คมาแทนที่พี่ก็ได้มาแทนรถพี่ก็ได้ ได้เจอกับรถแจ็คไปรถแจ็คจะขับก็ได้
ยังไม่ถึงนะ
เออเมื่อกี้มันมีแท็กใช่แท็กเหลือง
พี่ยัง standby อยู่
ไประวังแท็กเหลืองนะไอ้เหี้ยแท็กเหลืองไล่ชนกูอยู่
แท็กเหลือง
ใช่แท็กเหลือง
เห็นไหมล่ะ ถ้าไหวก็โอเค standby โดยแจ็คนะจะต้องมากับแจ็คไม่ใช่พี่นะ
ใช่ใช่ใช่
กูเจอค่าติก
กลางล
กลางลำเหี้ยอะไรมึงอะกลางลำไอ้สัส
อันนี้เออพอดี
เก้านาทีเก้านาทีเซิร์ฟเซิร์ฟดีมันมันมันสองนาที
เออพอดีอ่ะ
กลางลำเลยเหี้ยยิงตำรวจชนตำรวจตายอีกไอ้สัส
ำเอาดิโอม เหี้ย
ไม่พลาดไม่พลาด
ขี่ขี่แบบหมาหยอกไก่อะขี่ให้เราตามไปมึงยังจะตามไปอีกนะโอม ไอโอมเขาหมาหยอกไก่เฮ้ยฟัง
รถแดงหนึ่งนาทีพร้อมรถแดงหนึ่งนาทีพร้อม
อันนี้แหละโอ้โห ดูสภาพรถไอ้เหี้ย ไอโอมเอาดิเอาเอาสักทีดิ
โดดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนหมาหยอกไก่ ไอโอมไอโอมเอา
เจ็บเจ็บกูจะมันจะ กลาง
นั่นแหละ
กลางลำ
โอม
จีจี
ไอโอมเราเราเป็นคนตามโอมโอมเราเป็นคนตาม
ไอ้เซิร์กโดนเหรอ
น่าจะโดนแล้วล่ะ
น่าจะเปลี่ยนให้แจ็คเว้ยที่กูคิดอ่ะ ให้ JAK เปลี่ยนให้ JAK เสร็จจะบ้า JAK ขับขึ้นไปบนบนเมืองเลยอะ ไหวอยู่เว้ยรถรถเราแรงอะ ขึ้นเขาสิบเอ็ดนาทีไหวอยู่ชิวๆ
พวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity.